ค่อยๆเคลื่อนมา
ทำอะไรไวๆนะเพื่อน
เคลื่อนมาฝั่งนี้ฝั่งค่ายทหาร
โพเกาะ
เคลื่อนมาฝั่งค่ายทหารฝั่งค่ายทหารฝั่งกู
ย้อนกลับดีรออะไรกันอ่ะยินเดือ
ริมเลฝั่งริมเลฝั่งริมเล
ฝั่งนอกเมืองฝั่งนอกเมืองฝั่งโรงพยาบาล
เฮียเพื่อนบอกฝั่งนู้นกูมาฝั่ง
ใครวะแม่งขับเก่าจัด
ไฟฟ้าขับเบาหน่อย ใครขับวะไฟฟ้า
เตะบัตแตง
ใครมันจะจับกูว่ากูขับไฟฟ้าน่ะ
มึงฟังนะถ้าได้ชนที่ผับอ่ะมึงหาจังหวะดูดเลยนะมันดูดแป๊บเดียวเว้ยอย่าลงรถอ่ะ มันกดบึกจึกเดียวอ่ะให้เอาเข้าช่องก็ได้เว้ยมึงเอาเข้าช่องก็ได้เว้ยแบบดูดจึกเดียวอ่ะ
เกกูไปเจอมันน่าอยู่ผับอ่ะหน้ากลุ่มใหญ่มันนะ
มึงเคลื่อนมาด้วยกันนะมึงอย่าทิ้งกันนะเดี๋ยวพี่ไปดูให้ก่อนที่หน้า
มีใครยังไม่ขึ้นมาอีกปะ
ผับหน้ากลุ่มใหญ่มัน
มีคนเติมน้ำมันอยู่
อุ้ยพับ
อ่ะลืมอ่ะเมื่อกี้กูไปไอ้เหี้ย
ผับลืมเลยพี่จะมาหรอพี่จอดอยู่ผับนะลืมเลย10 กว่าคันเลย
ได้เบอร์นาโนฟรีนะ
มันตามผมนะพี่มันตามผม ผมจะไปทางหน้าโรงพยาบาลอะตามผม
ตามไฟฟ้าเราอ่ะ
ใช่ใช่
ข้างหลังใครอยู่ไกลสุดอ่ะพูดหน่อยดิ
เรามันตามผมพี่
กูอยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะตอนนี้หน้าโรงพยาบาลสุดเลย
ถึงหน้าโรงพยาบาลแล้วนะ
กูหน้าโรงพยาบาลเพื่อนถึงหน้าโรงพยาบาลกันแล้วพี่เลย
มันอยู่หน้าผับ
ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว
โอ้มันตามผม โอ้มันตามผมเป็น10เลยพี่ผมอยู่หลังโรงพยาบาลอะ
หลุด
ไปสู่สอน
น่ะ
ตูบ้องก่อน
ไปเบิร์
มาแวะตูบ้องได้นะมาแวะตูบ้องได้นะ
มึงไปจับประมูลก่อนประมูลสี่มันก่อนได้ปะประมูลสี่
จับกูมันจับกู3-4 คันเลยเนี่ย
มันจับเอ๊ดึงไปที่อื่นได้ป่ะดึงไปที่อื่นได้ป่ะทุกคนมาดูดบ้องดิดูดบ้อง
อยู่หน้าผับอยู่เลย
แม็ก
มันมี
ไปที่อื่นได้ป่ะแม็กโดนหน้าผับ
แล้วดูดเลย เอ้ยชบอย่างเดียว
ดูแล้วดู
แค่ชบ
แล้วดูดเลย
ได้ชอบดู
อ่ะมันไล่ชนกูอยู่นี่
มึงหายิงมันดิหายิงมันดิ
ขับไป
หายิงมันดิ
หายิงมันหน่อยเดี๋ยวใครยิงได้
ยิงไม่ได้
ไทยคานสีโครเมียมมารถมานะ
มันดูแป๊บเดียว
รถนั่งสี่จะแตกเอ้ยนาโนใกล้แตกแล้วรถนั่งสี่
ติดรถนั่งสี่โง่ๆเอาดิ
ประมูล แตกแตกแตกนาโนแตกนา
เฮ้ยตามเอ็กตามเอ็กเอาไฟใหญ่ไปเอ็กไฟใหญ่ไปเอ็ก
กูจะพัง
ไม่พี่บอกเพื่อนดีว่าอยู่ตรงไหน
หน้าผับเลย
ผับ
หน้าผับหน้าผับหน้าผับจะหล่นไปหน้าผับจะหล่นไปหน้าผับ
ไอพี่ไอรถสี่ล้อเขียวโง่ๆเนี่ย
ตามสุดเลยนาโนแตกแล้ว
สะพานปลา
ตามสุดเลย
รถนะกูตกรถนะ
หน่อยไปสะพานหน่อยหน้าสวนสนุกหน้าสวนสนุก มัน
มึงฟังพี่โจหน่อยฟังพี่โจหน่อยเพื่อนพี่โจตกรถนะ
ตรงใกล้ๆหน้าผับเลยตรงใกล้ๆหน้าผับเลย
ตรงทางขึ้นไปร้านไก่อ่ะพี่
ไม่ฟังดีรอรับพี่โจได้ป่ะรอรับพี่โจ
ตก
รถกูดับรถกูดับขอ
พี่โจปืนหลักขอพี่โจหน่อยคนนึงขอคนนึง
ตายแล้ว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 
หน้า
ก็บอกทางขึ้นทางขึ้นร้านไก่
ตกหน้าผับนะกูตกหน้าผับนะ
เพื่อนหล่นหน้าผับเพื่อนหล่นหน้าผับ
พี่ขึ้นมาแต่ง
ได้ป่ะไปชุบได้ป่ะคนไหนตาย
ได้ป่ะขึ้นได้ป่ะขึ้นได้ป่ะ
ติดอีกไอ้เหี้ยวัดไฟ โอ้รถกูติด
แล้วหน้าผับไม่เห็นมีใครเลยมีกู
ไม่มาหน้าผับดีมาหน้าผับดีมึงดูดบ้องให้เสร็จยังดูดบ้องให้เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หน้าผับทุกคนไหมอยู่หน้าผับเซตห้าลงนี้ไปกู้พี่โจหน่อยดูพี่โจหน่อยดูพี่โจหน่อย
เซตห้าได้ไหม
ไม่ลงแล้วปัก EMP หาที่ปัก EMP ให้พี่หน่อยเซตห้าเซตห้าเซตห้าลงเลยลงเลยลงเลย
ไอ้เซน่ามาลงดิไอ้เซน่าจะมา
มาลงมาลงมาลงที่เฟิร์ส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 
ไปพีได้ปะ
หลุดเดินรถป้า
มาหนึ่งตรงหนึ่ง
พี่โจตายหาพี่โจหน่อย
เออมึงหาศพไปโจ
อยู่หน้าศพเลยอยู่หน้าผับเลยพี่นอนอยู่อ่ะ
โดนปืนไล่นะพี่
เอาโจหน่อยเอาโจหน่อยเอาพี่โจหน่อยเอาพี่โจหน่อย
ล่วงคนนะปืนมันล่วงนะมันล่วงฝั่งซ้ายฝั่งขวาสามคนเลย
ยิงแค่ตรงกลางพอนะยิงแค่ไอ้
กลางอนา
ฉลามฉลามตกฉลามตกฉลามตก
วาง EMP เยอะหน่อยวาง EMP เยอะ
ฉลามตก
เพื่อนหายสองเพื่อนหายสองดึงเพื่อน
ลงมาเพิ่มนะ
มึงจับมาแปะประมูลได้จับมาแปะประมูลได้
มาซ้ำมาหน่อยดิตรงที่เก็บรถอะคนนึงมาลงเพิ่มนะที่เก็บรถ
เบรกหน่อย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 
โดนไล่สองคัน
เบอร์นาโนหน่อยเบอร์นาโนกลางไฟหน่อย
เบิร์นหน่อยเบิร์นหน่อยเบิร์นให้พี่หน่อยเบิร์นให้พี่หน่อยยิงยิงไปเลยยิงไปเลยยิงไปเลยยิงแค่กลางไฟนะปืนมันไม่ต้องส่งนะยิงแค่กลางไฟยิงแค่กลางไฟยิงแค่กลางไฟใครจะหล่นใครจะหล่นมาหน้าผับมาหน้าผับใครจะหล่นมาหน้าผับพอ
ล้มแล้วล้มแล้วล้มแตกแล้วแตกแล้ว
เบิร์นเลยเบิร์นเลยเบิร์นเลย
เพื่อนหายช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยหาย
หน่อยกูเพื่อนหน่อยกูเพื่อนหน่อย
โอ้ยายฝั่งโอ๊ตโอ๊ตไปตรงริมเลย
บ้านเราฝั่งริมเลนี่บ้านเราฝั่งริมเลบ้านเราฝั่งริมเลฟังกูฟังกูบ้านเราฝั่งริมเลบ้านเราฝั่งทะเลบ้านเราฝั่งทะเล
อันนี้ย้ายฝั่งย้ายฝั่งเพื่อนย้ายฝั่ง
ย้ายฝั่งมาย้ายฝั่งมาย้ายฝั่งมาย้ายฝั่ง
เบอร์หน่อยเบอร์หน่อยกลางไฟเบอร์หน่อย
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงฟังกูที่เหลืออย่าเพิ่งลง burn ไปก่อน burn ไปก่อนฟังเสียงกูพอ burn ไปก่อน burn ไปก่อนเพื่อน burn ไปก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 ่อนบ้านเราฝั่งทะเลบ้านเราฝั่งทะเลเฮ้ยลงนี้เส้นสองลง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 ดิลง
ลงแล้วลงแล้ว
เอาหมดเสร็จแล้วหมด
หมดเลยหมด
มาลงมาบ้านฝั่งทะเลบ้านฝั่งริมทะเล
รับเพื่อนด้วยนะรับเพื่อนด้วยนะ
ริมทะเลเอาเพื่อนมาเอาเพื่อนเอามา
เพื่อนดึงศพมาเพื่อนดึงศพมาดึงศพมาดิเล
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนให้28ก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
หาเพื่อนอย่างเดียวหาเพื่อนก่อน
หาเพื่อนก่อนเด้หาเพื่อนก่อนเด้
เยอะดึงเพื่อนเยอะเพื่อน
ไปตรงกลางกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลางข้างหลังถอยมากลับไปตรงกลาง
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยเรา24เรา24หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกมึงหาเพื่อนหน่อยมึงหาเพื่อนหน่อยเพื่อนอีกอย่างเงียบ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 
รับเพื่อนก่อนรับเพื่อนก่อน
ดูเพื่อนหน่อยเปาโล
โก้โก้โก้มาแตง
มองเพื่อนมองเพื่อนเยอะดิมองเพื่อนเยอะดิ
ไม่ตายไม่ตาย
มึงมองเพื่อนเยอะ
ถือศพถือปืนได้นะถ้าได้ศพถือศพถือปืนหาเพื่อนเยอะๆ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
หาเพื่อนเยอะๆ
อีกข้างหลังขึ้นมาอีกข้างหลังขึ้นมาอีก
บัตเฮ้ยข้างหลังข้างหลังมึงอย่าใครไม่มีศพมึงขึ้นไปดิไม่มีศพขึ้นไป
เอาแตกเอาแตก
ขึ้นมาอีกข้างหลังดันขึ้นมาอีกข้างหลังดันขึ้นมาอีกเพื่อนวอยผ้าขึ้นมาขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
มามึงชิวมากเพื่อน
ฟังซีหน่อยฟังซีหน่อย
มาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาอีก
มาเพื่อนนะไปลง
เพื่อนที่
เพื่อนนะ
เพื่อนหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีกเพื่อน
มาเล่นด้วยกันได้บ้าง
มึงหาเพื่อนอีกมึงหาเพื่อนอีกมึงหาเพื่อนอีกหาเพื่อนอีก
ถือตัวเป็นปืนถือตัวเป็นปืน
มึงหาอะไรมาเลย
ถือตัวเป็นปืน
เสร็จไล่หาอะไรมาหน่อยเสร็จไล่หาอะไรมาหน่อยข้างหลังหาอะไรมาหน่อย
กูดิข้างหลังบ้านขึ้นมาอีกข้างหลังบ้านขึ้นมาอีก
ข้างหลังบ้านมึงหาอะไรมาหน่อยว
อไม่ลดเพื่อนวอไม่ลดชิวๆเลยชิวๆเลย
แค่หลังบ้านเราหน่อยดิ
แต่
ไม่ถือต้องเปลี่ยนปืนคะแนนต้องเปลี่ยนเป็น
ย้ายฟังกูย้ายบ้านย้ายบ้านมาในเมือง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 มึงย้ายในเมืองแล้วย้ายบ้านในเมือง
ผิดโซนไปเพื่อน
นาโนแตกแล้วตามเลยตามสุดเลยตามสุดเลยนาโนแตกแล้ว
ย้ายบ้านมาในเมืองเพื่อนมึงย้ายบ้านมาในเมืองย้ายบ้านมาในเมือง
ตัวนึงหน้าผับตัวนึงยิงมาดิกระสุนกูหมด
ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
ต้องเป็นปืนถือต้องเป็นปืน
เปลี่ยนปืนหน่อยถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
เธอตายฝั่งริมน้ำริมน้ำฝั่งทะเลเพื่อน
ถือศพเป็นปืนหน่อยรอศพเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันปัดนาโนเพิ่มมันปัดนาโนเพิ่มถือตัวเป็นปืนหน่อย
ถือศพเป็นปืนมาหน้าผับหน้าผับหน้าผับถือศพเป็นปืนมาหน้าผับดิ
มึงกูตีแล้วเพื่อนมาแล้ว27
มาหน้าผับมาหน้าผับ
เธอตายคนเดียวเธอตายคนเดียวเพื่อน
ปืนมาหน้าผับเพื่อน
กูยิงแล้ว
ให้กด
ใครไม่ศพถือปืน
ขอนาโนหน้าผับหน่อยขอนาโนหน้าผับหน่อยขอนาโนหน้าผับหน่อย
เพื่อนดีชุบเพื่อนดีเพื่อนตายชุบเพื่อนดี
ปัดนาโนดิปัดนาโน
ใครถือตัวมึงปัดนาโนหน่อยปัดนาโนเพิ่มหน่อยปัดนาโนเพิ่มหน่อยเฟดปัดนาโนเพิ่มหน่อยปัดนาโนเพิ่มหน่อยเพื่อนปัดนาโนเพิ่มหน่อย
นาโนเพิ่มมาปัดนาโนเพิ่มไปนะ
เล่นส่วนเดียวเล่นส่วนเดียวกัน
ถือศพถือปืน
บ้านเราไปในนี่บ้านเราไปในเมืองไอ้ปืนบ้านเราอ่ะปืนบ้านเราไปในเมืองดีไปตัวในเมือง แล้วปืนไล่ไปไล่มาหน่อย มันเล่นฟรีมากปืนมันเล่นฟรีอยู่ปืนมันเล่นฟรีอยู่เพื่อนเล่น
รถฟรีเว้ย
ปืนมันล่วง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 
ปืนมาหน้าผับ
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยถือปืนมาหน้าผับไม่มึงดึงมาไกลเลยมึงดึงมาตัวคนเยอะๆมึงดึงมาตัวคนเยอะๆฟังกู
เจ้าคนนั้นเพื่อนมึงไม่อ่านแล้ว
ไอ้โอฝั่งในเมืองกูคุมโซนให้อยู่
เต็มบอลคนมึงเต็มบอล
ชิวรอบเพื่อนชิวแล้วชิวแล้วค่อยๆเล่น
ชิวแล้วชิวแล้วชิวแล้ว
พี่แก้ให้พี่แก้ให้
มา
มาแก้ฝั่งในเมืองหน่อยมาแก้ฝั่งในเมืองหน่อยมาจับมันมาจับมันมาจับมัน
มาจับมันหน่อยมาจับมันหน่อยมาแก้ให้พูหน่อยเร็ว
ตัวหารถไม่เจออ่ะหรอ
อะไรวะมึงทำเหี้ยอะไรมึงทำได้แค่นี้เหรอ
คืนแล้วคนคืนแล้วคนคืนแล้ว
ชิวชิว
ไอ้สัตว์ไอ้น้องคุยไฟยังกากไอ้คุย
หลังบ้านนอกนะหลังบ้านฝั่งทะเลมันออกเพื่อน
ไอเฟอร์ไอเฟอร์ตัวทองนี่ของใครเนี่ย
มันออกนะฝั่งทะเลฝั่งทะเลดันมาหน่อยดันมาหน่อยดันมาหน่อยฝั่งทะเลเพื่อนมันไม่จะออกคน
ไม่อย่าเอ็นไปตรงนั้นหมดอย่าเอ็นไปทางนั้นหมดเอาไอ้ดึงศพไปหาเพื่อนดิน้อง
ไอ้นี่ใครเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
เอาศพไปหาเพื่อนดิน้อง
ฮัลโหล R8 มันเนี่ย R8 R8 รีโมเดล
ไอ้มึงมา
ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไป
ฝั่งทะเลป้าฝั่งทะเลฝั่งทะเลคนนึง กลางไฟอ่ะกลางไฟอยู่คนนึงมึงยิงหน่อยยิงเบรกหน่อยนะ
กูเบรกหมดเลยหลังบ้านอ่ะมัน
จับปืนมาหน่อยจับปืนมาหน่อยมาตรงผับหน่อยมันอยู่ตรงผับตรงผับข้างผับข้างผับข้างผับมาหากูหน่อยมาหากูหน่อย
เคกำลังไปกำลังไปกำลังไป
มันชุบอมันชุบอ
ดูชุบอหน่อยอย่ารวมศพดิอย่ารวมศพ
ออกมา
อย่ารวมศพอย่ารวมศพดึงออกมาดึงออกมามันนาโนหมดแล้วเหมือนกันนาโนหมดนาโนหมดแล้วมันนาโนหมดแล้วเฮ้ยมึงออกไปดึงออกมาจากพอบดิกูบอกบ้านเราอยู่หน้าผับมึงดึงศพมาไม่มึงดึงออกมาตรงคนดูเลยมึงดึงออกมา
ยิงดิยิงดิยิงดิ
เนี่ยมึงดึงออกมาดิกูยิงให้
ทำให้
มึงดึงออกมาเลยมึงดึงออกมาเลยแค่มึงดึงออกมามึงจบแล้วเว้ยตอนเนี้ยมึงดึงออกมาเว้ย
ใจเย็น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 มาพอให้ดึงออกมาพอเพื่อน
ปล่อยมาเจปล่อยมาเจ
แล้วขอเยี่ยมพี่หนึ่งลูกหน้าผับหน้าผับเลยตรงคนดูเลย
ขอคนมาซ้ำหน่อย
มึงปักไปเลยมึงปักไปเลย
มามาผับมาแล้วผับวิ่งออกไปอีกวิ่งออกไปอีก
มาหน้าผับนี้กลับมาแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
พี่โอมาข้างหลังพี่โอมาข้างหลังมาถือตบพี่โอมาข้างหลังผมร้องอยู่
สุดวางอีพีไม่ดูกูเลยเหี้ย
อย่าล้วงศพอย่าเอาศพกองใครบอกให้เอาศพกอง
หลังบ้านน่ะมึงถือตบกันดิมึงอย่า
ไม่ปล่อยศพไม่ปล่อยศพเพื่อนไม่ปล่อยศพ
ถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนไม่ปล่อยศพเพื่อนไม่ปล่อยศพ
ตบไปเลย
29 คนเพื่อน29 คน
ไอ้ศพออกศพออกศพออกฮัลโหล
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
อยากจะรู้จริง
ไปหมดแล้วกลางไฟหมดแล้ว
เฮ้ยเอาไปน้ำเงินเราปะเอาไปน้ำเงินเราปะ
ไอ้อย่าเพิ่งบัฟดิน้องเป็นเดี๋ยวเป็นไอ้นี่
เล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนไม่ดึงออกมาดึงออกมามึงคือแล้วดึงออกมามึงแค่ดึงเว้ยมึงแค่ดึงเว้ย
หารถ
แค่ดึงเว้ย
ก่อนหารถก่อนหารถก่อน
เฮ้ยเบเบเบเฮ้ยใครอุ้มไม่เก่งอ่ะมาขึ้นมา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตามเองกูตามเอง
อย่านัวอย่านัวอย่านัวฟังกูฟังเสียงกูคนเดียวไล่ปืนมันไล่ปืนมันปืนที่เหลือไล่ปืนมันปืนที่เหลือไล่ปืนมันเอ็กเอ็กพี่ตามอยู่เอ็ก
ขอต้องต้นเลยพี่
กลางไฟกลางไฟฟังกูกลางไฟฟังกูหารถหารถตัวเองหารถตัวเองเซ็ตรถตัวเอง
เอ้ยมาแต่งมันมาวนนะมาแต่งมันมาวนนะมาแต่งแถบแดงมาแต่งแถบแดง
ใจเย็นใจเย็นเซ็ตรถเซ็ตรถเซ็ตรถซ่อมรถเซ็ตรถซ่อมรถ
มันไปตรงมหาลัย
เฮ้ยมาศพหน่อยนะผับนะผับมาศพหน่อยสองศพ
เตรียมตัวได้แล้ว
กำลังไปกำลังไป
มึงเตรียมเซ็ตรถได้แล้ว
ไม่เซ็นรถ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 
แล้วเตรียมตัวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยแค่หมา
ร้อย
EMP อ่ะตรงวง EMP 3 ศพ
หน่อยนะผับ
เฮ้ยโหลไม่ต้องไปลงกัน
อย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อนะ
อย่ารวมอย่าไปรวมดิอย่าไปรวม
ไอ้อย่ากองศพงี้ดิมึงมาอุ้มศพดีไอ้เหี้ยตรงโรยพีเนี่ยใครมือว่างมาเอาศพดี
ออกมา
พี่เขาพี่เขาตรงไหนแล้วพี่เขา
ว่ายว่าย
ตรงไหนหลุดแล้วใช่ไหม
ไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วของพี่หลุดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูจะไปเอารถ
เมาศพเมาศพหน่อย
เร็วเร็วเร็วรีบเซ็ตดิตำรวจมาเนี่ย
ไม่ใครอุ้ม
เซ็นรถมาเซ็นรถ
พี่เฟิร์ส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 อุ้มผมปะ
เอาอย่าเพิ่งพูดมาเซ็นรถก่อน
เฮ้ยขอคนอุ้มคนหนึ่งดิ
มีใครยังไม่เจอรถไหมมีใครยัง
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สพี่เฟิร์ส ดูพี่เฟิร์สอุ้มผมดิ ขับไปปะ ไปกับผมไปกับผมไปกับผม ไม่มันไปไหนไม่รู้มีรถแล้ว
ยังพร้อมยังชาแล้ว
ฮาคิมันก็ใช้มีประโยชน์ดิน้อง
ไอ้เหี้ยอะไร
ตำรวจ
แมวใหญ่เหี้ยไอ้สัตว์
ตำรวจยังมา
ไม่ใครยังไม่พร้อมไหมใครยังไม่
เรือไก่เด็กเหี้ย
รถเดียว
คนเดียวเจ๊คนเดียว
ฟ้องคุยอะไรสัตว์ฟ้องคุยอะไรไฟไฟยังไหวไหมเด็กเหี้ย
เลย
กูกลัวเลยกับยังแพ้เลยนะ
คุยอะไรโอ้ก็เดินกูหวังเลยก็เดิน
ไว้เหี้ยรถติด
ควายขึ้นติดหอย
แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดไอ้คุย
ไอ้เล่นอย่างกากไอ้
เฮ้ยเนี่ย5 นาที
เราไปชุบกูก็บาด
5 นาที5 นาที
ไอ้กูตีไป2 นาทีอ่ะกูได้7 คิวไอ้น้องกูโหดมากไอ้ยกากไอ้ยแกกากไอ้ย
คุยจังจ้าไอ้สัตว์ คุยมีไอ้ของเขาบอกไม่มีเด็กเหี้ยฝีมือเขาไม่มีไอ้สัตว์ไอ้คุยไอ้สัตว์ไอ้กูก้องหน่อยเมื่อวานเราใหญ่เด็กเหี้ยเดี๋ยวมึงเจอโกยากูด่ามึงทั้งวันเลยเด็กเหี้ย
เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้
โอ้พระเจ้า
ฮัลโหลมึง
โอ้พระเจ้า
ศพเล่นเลยมึงยิงเลี้ยง
ไอ้ยิงปืนยิงหน่อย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 
ไอ้สัตว์เห็นก้มหน่อยใหญ่เด็กเหี้ยนี่
หาคีดิหาคีดิเพื่อนหาคีดิ หาคีดิ ใครมีหาคีเอาหาคีดิ
เอาศพไปเล่นดิใครอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อศพไปเล่นทำไมอ่ะ
สงสารพี่ภูเขา
ไหวมันไหวอยู่แล้วไหวแล้วไหวอยู่แล้วเพื่อนใจเย็นนี่
ใครมีห่อห่อให้พี่ตีดิกลางไฟมึงเห็นป่ะตบนึงอ่ะมึงฟังมึงฟังอย่านัวมึงห่อให้พี่ตี
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวปรับไม้ลงให้พี่หน่อยเลี้ยวเนาะ
อา8ประมูลมาอยู่ตามพี่จีนะ
พอแล้วถึง รออุ้มเลยอุ้มอุ้มเลยอุ้มเลย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ฮัลโหลรถใครว่าตรงนั้นเคลียร์หมดยัง
นาโนนะมันมีนาโนนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ข้างหลังพี่บอส
ไม่นาโนใหม่กูเหลือนะกล่องซ่อมเอานะกล่องซ่อมที่กูก็ได้เพื่อนแต่นาโนใหม่หมดอ่ะกล่องซ่อมกูนาโนเก่ากูยังไม่แตกเลยเนี่ย
พี่มีนาโนพี่มีกล่องนาโนป่ะ
ไม่มีว่ะต้องไป
ใครมีห่อห่อให้เพื่อนหน่อยดิ
ฮะ
ทันปะวะ
ไม่รู้อ่ะอาจจะโดนนะ พี่บีพี่เอดีเลยผมมีกล่องให้
979 979นะ
ไม่ไอ นาโนไม่หมดเลยใช่ปะ
ได้ทั้งหมดเลย
โหนาโนเก่าผมยังไม่ลดสักเอะ 100%
ซ่อมเหรอวะไม่เคยซ่อมเลย
ฮะใช่พี่ใช่ หนมพาไปลง
สุสานมา
มากูจะนับคน
ตียาว
นะสุสานใหญ่นะ
ไปยาวไปยาวไปยาว
ใช่ไวทำอะไรให้ไวนะ
ลงเลยพี่ลงเลยลงไปซ่อมเลย
มาพี่ตีโดนไล่นะ
พี่เฟิร์ส
มึงฟัง
ไม่ได้
ฟังพี่ตีได้ป่ะไอ้เหี้ยพี่ตีโดนไล่เนี่ย
พี่ตีซุนอยู่
ไม่พี่อยากให้กลุ่มใหญ่ไปช่วยเว้ยไม่ใช่ไปทีละคันเลี้ยว
พี่ยาวยาวยาวผมโค้ไปอยู่พี่ไปเลยไปเลยไปเลยผมโค้ไปอยู่ยาวยาวยาวเข้าบ้านได้เข้าบ้านได้
เอาตัวเองก่อนพี่ตีเอาตัวเองก่อนพี่เดี๋ยวขอรวมก่อน
ผมอยู่ด้านหลังผมอยู่ด้านหลังไปเลยไปเลย
ไม่พี่คือ10 นาทีแรกมันต้องช่วยตัวเองก่อนเว้ยพี่ ถ้าแบบโดนปุ๊บเรียกเพื่อนปั๊บอะแม่งแตกจริงเว้ย
ผมเปิดให้ผมเปิดให้
ไม่มีฟังดีใครจะเก็บตรงไหนพี่บอกพี่กลุ่มใหญ่อยู่หน้าสุสานตอนนี้
นะตลอดมาตัวนึง
กลุ่มใหญ่มันรีบมาเร็วๆดีนะ
ไอ้เหี้ย
ปิดประตูบ้านนี้ปิดประตูบ้านนี้ปิดประตูบ้านนี้
พี่ชนไปดิ
เออกูจนตลออยู่ลง
แค่
มันรอดเยอะป่ะเนี่ย
ที่เหลือ25 24คนมึงอุ้มนะเพื่อน
พี่ใหญ่ไปกี่คนนะพี่
มีแค่4 คัน
4 คันตอนนี้
มันหลุดออกมาเยอะไหม
ไม่
ถ้าโดนให้บอกใช่ไหมถ้าโดนให้บอกใช่ไหม
ใครจะเกมมึงยากใครจะเกมมึงพูดที่
ถ้าเกิดเจอ
เกมญาติหรือว่าเกมตำรวจมาถึงเกมญาติหรือตำรวจ
ทั้งหมดเลย
ทั้งคู่ทั้งคู่
คือถ้ามึงเจอแล้วมึงโดนไล่มึงบอกก่อนเลยแค่นั้นเลย
มึงพูดก่อนเลยเดี๋ยวกูจะไปช่วยหรือไม่ไปช่วยเดี๋ยวกูพูดในวอมึงพูดมา
เอออย่ากระวนกระวายพอค่อยๆค่อยๆใจเย็น
อย่ากระตึกค่อยๆเล่น
ไอ้เงี้ยมึงชิว
เล่นแถวบ้านดิเวลาตำรวจมาก็ล็อกบ้าน
เพื่อนตำรวจ24เพื่อน
เล่นแถวบ้านเล่นแถวบ้านไม่ต้องไปไกลจากบ้านเนี่ย
พี่ตีตังแล้วมาเล่นแถวบ้านมึงมาเล่นแถวบ้านมา
ผมเล่นโคเคนนะผมเล่นโคเคนนะ
แถวบ้านเนี่ยเวลาเกมเขาค่ายทหารก็ไปรอ
ไปกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่มากลุ่มใหญ่มาบ้าน
มันจะมีพี่เดย์อ่ะพี่เดย์กับพวกกู
โดนญาติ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 
แยกเขาให้
พี่กำลังไปพี่กำลังไปมาบ้านได้ไหม
กลับไปบ้านกำลังวนกลับบ้าน
วนไปก่อนวนก่อนวนก่อนรอก่อนรอก่อนวนก่อน
เข้ามาได้นะเปิดประตูให้เปิดประตูให้
วนก่อนรอพวกกูไปรอพวกกูไปเผื่อได้มันเพิ่ม
ตลอวนอยู่หน้าบ้านคันหนึ่งนะ
ตามมาสองคันตามมาสองคันแม็กลาเรนสีดำ
ไม่ได้อุ้มนานจัดเลย
นี่ต้องมองแป๊บนึงนะกูบักซ่อมรถไม่ได้อ่ะ
ได้ได้พี่
ไปเลยก็รีบ
ไม่ใครจะฟังเข้าบ้านเราเปิดประตูให้อยู่
พี่กำลังจะไปแล้วจะถึงแล้วอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มเดี๋ยวเข้ามาละ
ควายกูถามเลยดิแก๊งมั่นใจควายอะไรไว้น้องไอ้สัตว์เหี้ยเป็นใหม่ก็เยอะพวกกูไอ้สัตว์ยังแพ้เลย
เอ้ยมาเต็นหน้าบ้านมาเต็นหน้า
อย่าไอ้สัตว์
กี่มาพี่สวนพี่สวนพี่สวนสกัดหมดสกัดหมดสกัดหมดไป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 
พี่โมจิไล่ต่อได้ปะตามสุดได้ปะพี่โมจิ
มันอยู่หน้าบ้านอยู่นะ
ฟอร์มมันเยอะฟอร์มมั่นใจไอ้สัตว์ฟอร์มซุ่มไงเด็กเหี้ยควายโผล่มาเป็นไงสัตว์ใต้ตีนนี่เหี้ย
ไม่มีสไปเลอร์สไปเลอร์
มึงอยากเป็นมากๆเด็กเหี้ยหมาดำไอ้สัตว์เด็กเหี้ยมึงฟอร์มเหรอ
ขวาขึ้นเขานะ
ภูเขาพี่ภูเขาพี่ดีนะ
แป๊บนึงพี่ไล่อยู่พี่ไล่
ได้
ใครเจอตำรวจอะไรพูดเยอะนะเว้ย
เฮ้ยเออมึงสื่อสารกันด้วยนะ
เฮ้ยใครอะ
ตำรวจ
อย่างเงียบ
ครับบ้านเลยครับ
เล่นง่ายๆง่าย
เมื่อกี้พี่เองลั่นนะน้อง
ไอ้ทางนั้นอ่ะ
โดนกูเยจัด
เห็นซ้ำเลยเห็นซ้ำเลย
โดนเยอะจัด
สรุปวนกลับบ้าน
ควายอย่างนิ่มอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมรอเปิด
โคตรกากไอ้เหี้ยกากจริงนะ
กากเกิน
พูดอะไรเจ๊เจ๊จะพูดอะไร
เรา3 ชั่วโมงไอ้เหี้ยไฟ3 นาที
ไม่เห็นว่ากูก้มเอาใหญ่เลยสัตว์
เห็นกูก็มา
มีคนหน่อยเอาใหญ่เด็กเหี้ย
เมื่อวานในวอลคนน้อยแม่งเอาใหญ่เลยว่ะ
เอาใหญ่
ใหญ่เลย
เอาใหญ่ เห็นกูก้มได้ใจสัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้คุยโดนพวกกูดิ
ตำรวจมันเริ่มรู้
โดน
กูหยอกไก่ไอ้สัตว์
โดนเนี่ยชนะแอดดอปได้พวกกูปัดนาโนเก่าคนละตัวไปเล่นไหนเหี้ยรู้ปะเนี่ยชนะแอดดอปแล้วได้ใจไงพี่แต่นาโนเก่าไปเล่นอ่ะ
ฮัลโหลพี่โคเคน5 คันนะพี่โคเคน4 คันนะพี่
ไอ้เจ้าหมายดำไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ทำไงดีครับพี่คนถ่ายบอยเยอะ
ควยเมตัวกากพี่อ่ะเป็นแอค
คุยใส่เหี้ยนี่มันแดงไอ้สัตว์
แป๊บหนึ่งนะพี่แป๊บหนึ่งนะ
เลยรู้จะเก่งกว่านี้น้อง
สองนะกูขอ
พี่เฟิร์สเบาก่อนพี่แป๊บหนึ่งพี่เบาก่อนไอ้โหลวอเงียบก่อนนะพี่
ไปไล่ตำรวจดีอย่าไปไล่ตำรวจ
โคเคนตอนนี้4 คัน
ให้มัน
มาเจอโพเหมืองได้ไหม
กูหนีได้
โอเค
เอ้ยไม่ได้โพเหมืองโพเล
เรียวเตรียมเปิดบ้านพี่กำลังกลับไปบ้าน
เปิดอยู่เฮ้ย
รอขัดมาจากทางซ้ายคนอยู่บ้านจากทางซ้ายรอ
ไอ้แลมโบพี่แลมโบตำรวจ
เฮ้ยใครมือว่างมือมารับเปิดปิดประตูบ้านเดี๋ยวจะไปพารถก่อนรถยังไม่ได้พาเลยโดนไล่หน่อย
จะพังไอ้จะพังเร็วเร็วเร็วหน้าบ้านขอหน่อย
ไอ้มึงอะมาดิ
ร้านหญิงร้านหญิงล้วนร้านหญิงล้วน จะพัง
ดิขับมารับดิขับมารับดิกูพี่ขับมารับดิ
กูพังอยู่ร้านเสื้อผ้าร้านเสื้อผ้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยพี่ผมขัดอยู่
อยู่ชนตัวร้อยอยู่
มาไปพี่มาหน่อยปลดล็อก
พี่เฟิร์ส เป็นไงบ้างเนี่ย
ขึ้นมา
ไอ้เหี้ยกูก็เก่งดิกูนึกว่าจะนึกว่าไฟจะโหดดิเหี้ยกูเก่ง
นึกว่าจะโหดไอ้เหี้ยพี่เดย์3 นาที
กูเนื้อกูต้องเมมไม่เหี้ยแต่กูไม่ได้เมมเลยควายน้องไอ้ควาย
พี่เดย์
ต้องเมมไม่เหี้ย
พี่เดย์ตอนแรกอะมันได้เราไปแป๊บนึงนี่มันแบบมันดีใจแล้วเนี่ยแค่เจอเราไปเต็ม
เห็นก้มหน่อยเห็นก้มหน่อยเอาเลยสัตว์ไอ้เด็กเหี้ย
ที่พวกไอ้เป็นตายอ่ะ
อ๋ออันนั้นส่งไปมอบอันนั้นส่งไปยอมส่งไปให้ได้ใจ
มันได้ใจแล้วล่ะเจอพวกกูเต็มมาหายังไวอ่ะพี่
เมื่อวานไอ้เหี้ยมันมีปืนกันจริงมากกูอยากรู้
น่าจะโดนฮอมึงเล่นเลย
พี่เดย์มันมีปืนใหม่เจ็ดกระบอกจริงไหมเนี่ยพี่เดย์
ไม่รู้ว่านาโนไม่ลดอ่ะ
เออไอ้นาโนผมใช้ไป2ตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงต้องเล่นแล้วนะ ข้างในค่ายทหารมีฮอ
เหี้ยใต้สะพานค่ายทหารไอ้เหี้ยรถดับฮัลโหลช่วยหน่อย
พี่ตีกูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใต้สะพานโหลดอ่ะสะพานโหลด
พี่ตีกูโดนอีกแล้วพี่ตีกูได้ว้าวุ่นตลอดเลย
ไปเลยไปเลยคันนึงเออปั๊มไม่นั่นน่ะพารถแมพอ่ะ
จริงนะพี่ตีเราว้าวุ่นตลอดจริงนะพี่พวกเราไม่ชิวกันจัด พี่ตีแม่งวุ่นทุกเวลาจริงว่ะ
เพื่อนมัน แลมโบหลวดใช่ไหม
พี่ตีขอตั้งแต่3 นาทีแรกอ่ะ
โอ้ย
มีคนไป
เฮ้ยเขารีเข็ดไงโดนไล่อยู่แล้วโดนรีเข็ด
พี่ตีอยู่ไหนนะพี่
พี่ตีขอมาอีกรอบนึง
มาแล้วพี่มารับแล้วพี่มารับแล้ว
ไม่มึงฟังดิใครขับแช่เป็นแช่ได้นะเพื่อนฟัง
จอดแช่ตามพุ่มอ่ะ
เออใครดูแลแช่ได้นะ
เดี๋ยวผมถามว่ามันไปใต้บ้านแก๊งอื่นได้ป่าวะ
แบ็คโดนฮอไล่นะแล้วก็
ทำอะไรก็ทำเลยไปจอดงัดร้าน
โดนตรงไหนโดนตรงไหนแบ็ค
มาแล้วกูดิไปไหนนะตบอยู่นี่
ฮอสกัดอยู่แถวเบลบนนะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นประมูลไปพี่ตี ประมูลรอรับอยู่ประมูลเอาขึ้นประมูลเนี่ย
อย่าอะไรอยู่ไหนวะ
โบมันมาวน
ไหนวะ ศพไปตรงเนี้ยศพไปไหน
หรือเปล่าพี่
มันระโบมันช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันเด้งแล้วมันเด้งแล้ว
บ้านติ๊กติ๊ก
มารับหน่อยดิพี่เน
ติ๊กฮัลโหลช่วยหน่อย
โดนยัดอะไรอยู่โดนยัดอะไรอยู่
ขึ้นมามุมไปเลย
รับได้ปะ
ฮัลโหลพี่แบ็คโดนตำรวจกับหมอไล่นะ
โดนอยู่สะพานใหม่นะ
มาขัดให้หน่อย
เฮ้ยมีใครว่างไหมมารับหน่อยโพเล็กคนนึง
ใจเย็นใจเย็น
รับยังไงวะ
ป้าส่งโลมา2006
เลยโพเล็กเลยโพเล็กเลย
โพเล็กเลย
ติ๊ก
ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
งั้น
อยู่หลังโพเล็กอ่ะ
พี่เอกรับเลยผมอยู่หน้าบ้าน
ฟังนะมึงเริ่มมั่วเลยเว้ยตอนนี้
ปั๊มซิกซิก
กลับมาหน้าบ้าน
ดี
มึงกลับมาหน้าบ้าน
ซิกซิกเนี่ย
ไอ้ปั๊มโดนอะไร
กูโดนยัดอยู่เส้นสุสานช่างนมนะกำลังจะไป
พี่เอามันพี่เอามันหลุดอีกได้ป่ะพี่ภูเขาเอามันอีกได้ป่ะเอามันหลุดต่อได้ป่ะ
ไม่เรายังไม่มีใครเกมเลยนี่ใช่ป่ะ
ช่างนม
ใครโดนญาติมันไล่มาบ้านเลยใครโดนญาติมันไล่มา
ปืนมันหลุดออกไปเยอะปะ
โอ้ยเหี้ยโดน
ประมาณกี่คนวะ10 คนได้ป่ะ
ถ้าพี่โดนเยอะพี่ยื้อไปเลยพี่ยื้อไปเลยพี่ยื้อไปเลยพี่แบ๊ก
พี่เดตอนนี้เรายังไม่มีใครเกมเลยป่ะใช่ไหม
ใช่ใช่จะเกมนะไอ้แบ็คจะเกมนะไอ้แบ็คจะเกม
service หน่อย service หน่อย service หน่อย
กลับมาได้ไหมวนกลับมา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 
แล้วกูขับไฟฟ้าด้วยดิ
มาวนกลับมาวนกลับมา
เน่หลังฝั่งสะพานเหล็ก
คันเดียวเนี่ย
ไปไม่เกมออกไป5พี่เดเฮียแม่งนิ่มจัดเลย
หน้าบ้านเอาหลวดดิฟังกูฟังกูหน้าบ้านเอาหลวดหน้าบ้านเอาหลวดฟังกูฟังกู
เอาบางเข้าบ้าน
ปิดบ้านหน่อยปิดบ้านหน่อยมาปิดบ้านหน่อยคนนึง
แซวเล่นเฉยๆครับคนดูไม่อย่าจริงจังครับแซวเล่นเฉยๆอย่าด่าแรงครับแซวขำๆเฉย
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอาไปโอเคนะเอา
หน้าบ้านกลับไปหน้าบ้านกลับไปหน้าบ้านกลับไปหน้าบ้าน
เข้าบ้านได้ป่ะวิ่งเข้าบ้าน
มันลงบึงนะมันลงบึงนะ
วิ่งเข้าบ้านวิ่งเข้าบ้าน
เราไม่ได้ไปยุ่งกับตอรอเลยนะไม่น่าโดนแล้วมั้งไม่น่าโดนตอรอโยนแล้ว
ต้องซ่อมเคสเมืองบนนะ
เปิดเปียบ
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่ยังไม่เกมยังไม่เกมยังไม่เกมซ่อมอยู่
เปียบเปิดบ้านเปียบ
ไอ้เธอขึ้นคาโนเป็นปะ
ไม่เป็นว่ะพี่
หน้าบ้านหลวดเยอะนะเฮ้ยมึงโซน
ฮัลโหล เพื่อนอันนี้ผมคนที่อุ้มอยู่ไปคาโนบนคาโนคนหนึ่งได้ปะไปยื้อให้หน่อยดิ เออ ไม่รู้มาแต่งไม่น่าได้หรอก
ใครเล่นได้เล่นไปเลยใครเล่นได้เล่นไปเลย
ไอ้
ตำรวจดิแลมโบจอ
เอาดิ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 ตีดิตีดิ
ฮะ ชิวอยู่ชิวอยู่โคเคน
ได้ปะเงี้ยหน่อยได้ปะ
ฮะ
มาเลย
ไอ้เจ็ดพูดอะไรนะเจ็ด
หาหน่อยโทรหาหน่อยโทรหาหน่อย
เบอร์อะไรอ่ะ
ใครไม่ทำอะไรกับหน้าบ้าน
มึงโทรมาดิมึงโทรมาดิ
บอกก่อนนุ้ย
พี่เด
อืม
บวกมาเนี่ยแบบสองตามผมมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
แบบสองไปเปล่าไปเปล่า
ไปใครมันยิงเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้จบเท่าไหร่
เมื่อกี้จบ10 13 9บวกดิ
อ๋อ
ไปเปล่าผมบวก
พี่เด
3.5เมื่อกี้
ใช่อ่ะไม่เอาไม่เอาพี่พอละ
ผมใช้ไป28 นัดเองนะ
อะไรกลัวเหรอพี่เด
เออ อะไรนะน้อง
กระสุนผมใช้ไป28 นัดเองเนี่ยขนาดนี้ต้องเป็นปืนแบบตั้งแต่ต้นไป
พี่ยังไม่ได้ใช้เลยพี่ลงไม้ทีมันตายเลย
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
ตำรวจมาจริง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 มันเนี่ยไม่ต้องหนีมันหรอกตัวเดียว
หลุดหอละ
โฟถ้าไม่ไหวจริงๆยื้อไม่ได้มาหน้าบ้านนะโฟไม่อยากเสียเกียร์นะ
ยิงมันดิ ยิงมันดิยิงมันดิ
พี่ภูเขาพี่ภูเขาผมขอกล่องซ่อมสักกล่องได้ไหมเช็คให้หน่อย
ในบ้านมีในบ้านมี
ไม่มันเต็มผม
มันเน้นกูอ่ะแป๊บนึงกูควักปืนไม่ได้อ่ะ
เข้าบ้านได้ตอนนี้บ้านโล่งเว้ยมันเข้าได้
ผมเจอเพื่อนมาตามผม
แล้วควันขึ้นแล้วมาตรงสะพานนี่หน่อยดิมาสะพานตำรวจหน่อย
ออกก่อนก็ได้ออกก่อนก็ได้ค่อยขึ้นมาใหม่น้องออกก่อนออกก่อน
มาสะพานหน่อยหน้าบ้านมาหน่อย
ออกก่อนก็ได้น้องออกก่อนก็ได้ค่อยขึ้นมาใหม่ ออกเลยฮอมาออกเลย
เพื่อนอย่ามาโคเคนนะ
ออกเลยฮอมาออกเลย
อย่าเล่นกับตำรวจเยอะเกินดิ
ฝั่งไหนพี่แบ๊กฝั่งไหนฝั่งไหนโคเคนฝั่งไหนบอกก่อน
เคนฝั่งอันนี้เลยฝั่งไอ้โดดร่มเลย
ไม่มึงไปผีไปอะไรก็ได้ดิมึงอย่าเล่นโคเคนหมด
ไม่กระจายเลยตอนนี้
ไอ้แบ็คมาโคเคนกูว่าอยู่ฮอตามใคร
ไปเขาเมืองเขาอะไรก็ได้เขาเมืองเขา
เงียบก่อนเงียบก่อนไอ้บิลลี่ว่าไงนะมึงขับมาบ้านเลยขับมาบ้าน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 
บนตึกกูอยู่บนตึก
โอเคถ้าเกิดยังไงบอกนะขับมาบ้านนะ
พี่ต้องเอาคนไปขับในเมืองด้วยอ่ะ ขอ2 คันเลย
ไม่แป๊บกูเล่นอยู่ในเมือง
มึงเอามาแต่งขับในเมืองก็ได้นะ
เฮ้ยแบ็คเกมนะแบ็คเกมอยู่โคเคนนะ
โอเคครับแบ็คเคครับ
ไปแก้เคสเมืองบน
ไปแก้เคสหน่อยมา
ยังไม่
ไปบ้านเลยได้ปะไปสองคันพอ
ไม่งั้นเอาโฟก่อนไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้มารอโฟ
ไอ้เหี้ยกูอยากรู้แกมึงมั่นใจควรเหรอวะเนี่ยของเยอะเหรอของเยอะแล้วมั่นใจเหรอไอ้น้อง ของเยอะไม่ฝีมือ